สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า ก็มีลูกค้านะครับทำเป้าได้ทองนะเห็นไหมทอง เห็นไหมทอง3อันเลยนะเห็นไหม3อันเลยนะครับ ได้ทองนะครับ อันนี้ทองนะเห็นไหม3อันเลยนะครับ ทองอันนี้ก็ประมาณอยู่ เห็นไหมกล้องไปไหนเอ่ย เห็นไหม1 บาทนะฮะ1 บาทเห็นไหมครับ1 บาทนะครับ1 บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าได้ไปนะครับ3รายนะฮะ3รายเราแจกจริงนะครับ แจกจริงนะครับนะครับ ในมือผมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม3อันเนี่ยในมือผมนี่นะเห็นไหม เป็นแสนนะเป็นแสนนะเราแจก จริงนะครับ แจกจริงนะครับ ตอนนี้นะที่ร้านของเรานะครับ แจกจริงนะ ทักมาได้นะ ถ้าอยากจะได้ทองนะเราแจกจริงนะครับ มีโปรโมชั่นทองด้วย เรามีโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยเนาะ เรามีโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย ท่านไม่ต้องไปชิงโชค ไม่ต้องไปจับฉลากนะ เรามีรายการให้ ท่านซื้อแล้วเอาไปเลย ท่านซื้อแล้วเอาไปเลย ร้านอื่นเราไม่รู้นะว่าเขาทำอย่างไร แต่ร้านของเราเนี่ยเรามีให้นะครับ เรามีให้ เราคุยกันแบบแฟร์ๆเลยนะครับ ท่านซื้อกับเราเนี่ย เฮียอยากไปเที่ยวจัดไปเลยเนาะจัดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปชิงโชค ไม่ต้องไปจับฉลากนะครับ บางท่านต้องไปทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับอะไรการตลาด MLM พวกนี้เนาะมันจะวุ่นวะวุ่นวายนะครับของเราไม่มีนะ คุณซื้อแล้วคุณได้เลยนะ ต้องมาที่เราเท่านั้นนะ ทักมานะ